เราจะเตรียมตัวสอบอย่างไร เราจะเริ่มต้นอย่างไร ในการเตรียมตัวสอบบรรจุครูผู้ช่วย น้องๆหลายๆคนที่เรียนจบใหม่ และกำลังจะเตรียมสอบบรรจุครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่จะมีการประกาศรับสมัครสอบเรื่อยๆทางการสอบปกติ หรือรอบพิเศษ ซึ่งขณะนี้ถึงแม้ว่ายังไม่มีรายละเอียดที่ชัดเจนออกมาจากหน่วยงานที่รับผิดชอบก็ตามน้องที่จบมาใหม่ที่ยังไม่เคยผ่านสนามสอบมาเลย หรือแม้แต่ผู้ที่เคยสอบมาแล้ว บางคนอาจจะยังสับสนว่าเราจะเริ่มเตรียมตัวสอบตรงไหนดี จะทำอะไรก่อนหลัง จะสอบที่ไหน อย่างไร จะหาหนังสืออะไรสำหรับการเตรียมสอบ และอื่นๆ เรื่องต่างๆเหล่านี้น่าจะทำให้น้องๆบางคนสับสนวุ่นวายพอสมควร ซึ่งทิชเชอร์ ติวเตอร์ ก็รู้ดีในปัญหาของน้องๆในเรื่องดังกล่าว จึงอยากจะนำเสนอข้อคิดเห็นที่คิดว่าจะทำให้น้องได้มองเห็นทางเดินของตนเองว่าเราจะเริ่มต้นอย่างไรสิ่งที่ไม่ได้เริ่มต้นขึ้นในวันนี้ มันก็ไม่มีทางที่จะสำเร็จได้ในวันพรุ่งนี้เราจะเริ่มเตรียมตัวสอบตรงไหนดี จะทำอะไรก่อนหลัง จะสอบที่ไหน อย่างไร ไอ้เรื่องเหล่านี้ผมขอให้น้องๆพับไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเอามาคิดให้รกสมองเปล่าๆ เพราะเหตุว่าขณะนี้เขายังมิได้มีการประกาศ รอให้เขาประกาศรับสมัครออกมาก่อนแล้วเราค่อยมาคิดกันทีหลังหากยังไม่สมัครสอบแต่สิ่งที่อยากให้น้องๆได้รีบทำทันทีเลยโดยไม่ต้องลังเล นั่นก็คือการเริ่มต้นการดูหนังสือเตรียมสอบ การหาความรู้เพื่อเตรียมสอบ นี่ละคือเรื่องสำคัญที่สุดในการที่จะทำให้เราประสบผลสำเร็จในการสอบทุกเช้าคุณต้องตื่นขึ้นมาด้วยเป้าหมายหากคุณอยากเข้านอนด้วยความพึงพอใจ แต่ถ้าหากว่าเรามามองดูลึกๆสำหรับผู้ที่สอบได้ล่ะ โดยเฉพาะในการสอบแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นสอบแข่งขันเข้ารับราชการ สอบเพื่อเลื่อนตำแหน่ง หรือเปลี่ยนตำแหน่ง เป็นต้น ซึ่งการสอบเหล่านี้มิใช่การสอบเพื่อตัดสินผ่าน หรือไม่ผ่านเท่านั้นแต่มันเป็นการสอบเพื่อจัดเรียงลำดับ ดังนั้นผู้ที่สอบได้ จะต้องเป็นผู้ที่มีคะแนนในลำดับต้นๆไม่เกินจำนวนที่เขาต้องการ เมื่อเราไปสำรวจเชิงลึกของบุคคลที่สอบได้เหล่านี้แล้ว เราจะพบว่าถึงแม้เขาจะมีวิธีการเตรียมตัวสอบที่แตกต่างกันของแต่ละคนแต่ก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือพวกเขาได้อ่านหนังสือ หรือเตรียมตัวสอบได้ครอบคลุมหลักสูตรการสอบนั่นแสดงว่าถึงแม้เขาจะใช้เวลาในการเตรียมตัวไม่เท่ากัน วิธีการที่แตกต่างกัน แต่เมื่อไหร่ที่เราได้มีความรู้ในหลักสูตรการสอบนั้นๆได้อย่างครบถ้วนแล้วละก็ เราย่อมมีความพร้อมและโอกาสมากกว่าคนอื่นเช่นกัน ดังนั้นผมจึงสรุปในที่นี้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเตรียมตัวสอบก็คือเนื้อหาที่ครอบคลุมหลักสูตร เราจะต้องทำการรวบรวมตำรับตำราสำหรับการเตรียมตัวสอบให้มาก และให้ครอบคลุมเนื้อหามากที่สุด โดยเฉพาะในเรื่องที่กำหนดไว้กว้างๆ เช่น นโยบาย เศรษฐกิจ การเมือง เป็นต้น เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะเอาเรื่องใดมาออกข้อสอบบ้าง ดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่เราจะต้องเสาะหาเนื้อหาตามหลักสูตรการสอบให้ครบ ให้มาก หลายๆ เล่ม หลายๆ คนแต่ง เพราะในหนังสือคู่มือการสอบแต่ละเล่มย่อมมีความแตกต่างกัน ซึ่งจะทำให้เราเกิดองค์ความรู้ที่หลากหลายมากกว่าการอ่านเล่มเดียว หรือยึดสำนักทสำนักใดสำนักหนึ่งอย่างเดียว สำหรับเทคนิคหรือเคล็ดลับอะไรที่จะช่วยให้เราเตรียมสอบได้ดียิ่งขึ้น ก็จะเป็นเรื่องรองรองลงมา คุณเกิดมาเพื่อชนะ แต่การจะเป็นผู้ชนะได้คุณต้องวางแผนที่จะชนะ ต้องเตรียมพร้อมที่จะชนะ และต้องคาดหวังว่าจะชนะ